สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube hr channel กันนะครับล่าสุดสำนักงานประกันสังคมมอบนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพิพัฒน์รัชกิจปาการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนมาตรา40หรือมอ40 จ่ายน้อยสิทธิประโยชน์มากสำหรับกรณีการเพิ่มสิทธิประโยชน์นะครับสำหรับประกันตนมาตรา40หรือม .40 ผู้ประกอบอาชีพอิสระสำนักงานประกันสังคมนะครับได้สื่อสารชัดเจนเรื่องนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นนโยบายของสำนักงานประกันสังคมโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง แรงงานพิพัฒน์รัฐกิจปาการซึ่งจะเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ปกันตนมาตรา40หมอสดังต่อไปนี้ 1. ให้มีการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ในกรณีทุกผลภาพทางเลือกที่1ทางเลือกที่2จากเดิมเดือนละ500-1000ถึง1,000บาทปรับสูงสุด2000บาทต่อเดือนและสำหรับทางเลือกที่ส จากเดิม500ถึง1,000บาทเช่นกันปรับสูงสุด3,000บาทต่อเดือนโดยให้ความคลุ้มครองตลอดชีวิตหรือจ่ายให้ตลอดชีวิตซึ่งสิทธิ์เดิมเงินตรงนี้ได้เพียงแค่15ปีเท่านั้นหรือว่าคุ้มครองแค่15ปีเท่านั้นเองสำหรับเงื่อนไข กรณีทุพพลาภาพพูดกันตนมาตา40หรือม40ซึ่งณปัจจุบันหากจ่ายเงินสมทบมาแล้ว6เดือนภายใน10เดือนก่อนจะเป็นผู้ทุพพลาภาพได้รับ500บาทจ่ายเงินสมทบมาแล้ว12เดือนภายใน20เดือนก่อนเป็นผู้ทุพพลาภาพได้รับ650บาทจ่ายเงินสมทบแล้ว24เดือน ใน40เดือนก่อนเป็นผู้ทุพพลภาพจะได้รับเงินกรณีทุพพลภาพ800บาทและหากจ่ายเงินสมทบนะครับมาแล้ว36เดือนภายใน60เดือนก่อนความเป็นผู้ทุพพลภาพก็จะได้รับเงินผู้ทุพพลภาพ1000บาทนั่นก็หมายความว่าทางเลือกที่1ทั้งทางเลือกที่2ปรับ2,000บาทสูงสุด ทางเลือกที่3ปรับ3,000บาทสูงสุดนั่นเองแล้วก็มาดูข้อต่อมาข้อที่2เรื่องของการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์สำหรับม40นะครับพูดกันตนมาตรา40เพิ่มสิทธิประโยชน์เงินทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรทางเลือกที่3ซึ่งจากเดิมนะครับจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับทางเลือกที่3-200บาทต่อบุตร1คน สูงสุดไม่เกิน2คนโดยมีนะครับอายุไม่เกิน6ปีบริบูรณ์ปรับเพิ่มขึ้นนะครับจาก200บาทเป็น300บาทต่อบุตร1คนและสูงสุดไม่เกิน2คนเช่นเดิมแต่มีการปรับขยายอายุจาก6ปีบริบูรณ์ไปเป็น7ปีบริบูรณ์ซึ่งก็ถือว่าเงินสงงครอบบุตรจาก200บาท เพิ่มเป็น300บาทก็เพิ่ม100บาทต่อบุตร1คนและขยายอายุเงินสงเคราะห์บุตรจากทางเลือกที่3นะครับเพิ่มอีก1ปีซึ่งเดิมได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเพียงแค่6ปีบริบูรณ์แต่ขยายไปเป็น7ปีบริบูรณ์ซึ่งเงื่อนไขเรื่องเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับผู้กันตนมาตา40ม .40 จะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วนะครับ ไม่น้อยกว่า24เดือนภายใน36เดือนก่อนเดือนที่จะมีสิทธิ์จะได้รับเงินประโยชน์ทดแทนสำหรับเงินสมคราบบุตรต้องจ่ายเงินสมทบทุกๆเดือนนะครับเงินสมคราบบุตรจะเฉพาะส่งเงินประกันสังคมมาตรา40ทางเลือกที่3เท่านั้นนะครับมาดูข้อต่อมานะครับข้อที่3ปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย เป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ซึ่งประกอบไปด้วยกรณีที่ไม่ได้นอนพักรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลและไม่มีความเห็นของแพทย์ให้หยุดพักรักษาตัวหรือพูดกันง่ายๆว่าไปกับไม่ได้นอนโรงพยาบาลนั่นเองหากนะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมม4 0ทั้งเรืองที่1ทั้งเรืองที่2อัตราครั้งละ50บบาทจำนวน 3ครั้งต่อปีก็จะเท่ากับ150บาทนั่นเองปรับเป็นอัตราครั้งละ2 0 0บาทปรับเพิ่ม150บาทแต่ยังคงจำนวนเท่าเดิม3ครั้งต่อปีหรือเท่ากับ600บาทต่อปีนะครับกรณีผู้กันตนที่สมัครเป็นผู้กันต้นมาตรา40ม40ทั้งเลือกที่3นะครับ สามารถรับเงินทดแทนการขาดไรายได้ในกรณีนี้ในกรณีที่แพทย์มีความเห็นให้หยุดพักรักษาพยาบาลตั้งแต่หนึ่งวันขึ้นไปนะครับขณะน,นี้ท่านพิพัฒน์รัชกิจปาการได้สื่อสารว่าอยู่ระหว่างร่างกฎหมายของผู้กันตนมาตา40ม .40 ปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ประกันสังคมขณะน,นี้ร่างกฎหมาย นะครับเพื่อจะให้ปรับสิทธิ์เพิ่มต้องติดตามต่อไปนะครับนะครับอย่างไรหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด s u b สไครต์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ